โอเค
พี่น้องครับท่านประธานเล่ากะเฮ็ดหัวแล้วพอดี ได้อาณาบริเวณพอดีเลย คือความคิดของเราว่าอยากให้วัวและควายเนี่ยมีอิสรภาพ ในการหาอยากหากิน แต่ว่าอยู่ในขอบเขตของเราของเรา อยากเห็นเขามีความสุขว่า ตอนนี้เขามากินหญ้าเนี่ย
ทาจนหัวแล้วพุ่นเด้พี่น้องเพิ่นก็ได้ ปล่อยหัวกินข้าวเจ้าของพี่น้อง ท่านประธานผีบ้า หัวก็บ่กล้าลงไปกิน <laughs> แม่ พ่อหญ้าเขียวแล้ว พ่อเขาแล้วบาดนี่เอา เอาลงไปซิเจ้ายำ ให้อิสรภาพเจ้าแล้ว
โอ้ยไปไหนไปไหนบ้านนะครับป้อบ้านนี่ นี่แหละครับพี่น้องครับท่านท่านประธานก็อยากให้เขามีความสุข
เจ้าบ่ผูกไว้ตัวนึง
ความจริงท่านประธานก็มีฟางมีกากมันหมักให้เขากินประจำอยู่ตลอดครับพี่น้องครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ก็คือว่าเป็นนันทนาการของเขาครับพี่น้อง เออมาคักมาแน่บ้านนี้พี่น้องครับบ้านนี้ ทุ่งหญ้าเขียวๆกับอาหารของเขากับการเดินกิน ได้อย่างอิสระครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับขยายพื้นที่ออกมาอีกหนึ่งไร่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ครับว่าอาณาบริเวณการเลี้ยงควายของท่านประธานมีอยู่สองไร่ครับพี่น้องครับ
ไป อันเบ้าว่าฟังความข่อยมีแนวมาให้แก้
จ้า
ไปกินคืองัวคือควายมึงดูมันสิเป็นจั่งใด
จ้า
ไปไปไป มันบายเหรอเด้คำเหรอเด้นี่ซักตายเด้หิวเขา โอเค
ปาด <laughs> พี่น้องครับ นันทนาการจากยายแดงแล้วเนี่ยไม่แก้เมื่อยพี่น้องพี่น้องครับ
เมื่อเจ้าบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะมันค่ำเนาะ
เมียนตัว
แนวใดเจ้ามักข้อยก็สรรหามาเบิด เฮาเว้าแล้วบ่ฟังเฮาจักอย่าง
สุดยอดสุดยอด ก็นะแก้วเพียแซ่บแซ่บ
มันได้พักบักแข้ง
กับซีนสดๆครับพี่น้องครับบาทนี้ โอ้ก็บักสี่สิบบาทนี้ นี่เอามาแห้ง
หันมาเบิ่งวิวนี่ก่อน
<laughs> มาพี่น้องมา โอ้ย
เอานี้เนี่ยอันนี้ทั้งข้างเอาลงไปทางใต้เนี่ย
บ่ยังก็บ่เครียดครับพี่น้องครับ พี่น้องเสือบ่ มหัศจรรย์ พลังมหัศจรรย์ความเป็นเนื้อคู่นี่
ผู้น่าลมกำลังมาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดี
มาพี่น้องครับ โอ้ย
มาเด้อผู้ใดยังไม่กินน้ำทานประท่าน ถั่ว
อืม
ให้ยายแดงกินบ่
จ้า
ยังใส่สุดทำงานนี่เด้นี่พี่น้องเอ้ยบ่
เพิ่นเมาแล้วเมื่อคืนเพิ่นลองเมืองเปียกนึงนะครับไปบ่เปลี่ยนแล้วยายแดง
อืม แซ่บเลยพี่น้อง
จ้า
อีกข้าว
สุดพนักงานเจียวบองเราเด่น ยังบ่มีแต่แมสบ่ดอก
เอาออก
อืม มาพี่น้องครับป่านเฮ็ดงานเมื่อยเลยมื้อนี้ข่อยบ่กินข้าวเที่ยงเนาะเฒ่าเนาะ
แม่
บ่ดึกปักสองเช้าลงไปเห็นว่า อ่อนแรงเลยเมื่อยเมื่อย
ข่อยเห็นว่าเจ้าบ่ไปกินข้าวเที่ยงหั่นล่ะจังว่าข่อยหาแนวมาให้กิน
จ้าจ้า
ข่อยรู้แล้วว่าคันบ่มากินข้าวเที่ยงนั่น ต้องกินหยัง
จ้า จ้าขอบคุณครับ อืม ป้าแซ่บดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ของหิวข้าวกับบ่ว่าไปเตี้ย
อากาศดีอีหลีพี่น้อง
ความสุขดี
บรรยากาศดี ไร่จิตภักดีนานี่นั่น เป็นตะยูอีหลีได้พี่น้อง <laughs> อยู่ไสก็สิเป็นตะยูเบิดละล่ะแต่ว่ายายแดงตอนนี้เห็นตะยูไร่จิตภักดีจ้า
จ้า
ยายแดงก็เว้าบ่ผิดเด้เนาะ
<laughs> จ้า ครับโอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะ
อื ม